มึนเกิงมเกิงก็กินด้วยหน้าก็กินด้วยอะไอีกไม่รู้ราตักอันนี้ก่อนตักอันนี้ก่อนปาก ก็ต้องบอกพอใหยากคนให้ก่อนนะให้ยา่ายาาคนให้ย่าคนให้หมันงนๆกันเลยมีแหนหน้าให้ยาดูที่แหนหน้าย่าดูที่สวยจังเลยสวยตาย